ในพื้นที่ชุมชนหลังเนินหมู่ที่ 3 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะครับ ขอมติลงความเห็นเกี่ยวกับปัญหาที่พักอาศัยของผู้ป่วยเอดส์จากมูลนิธิกระท่อมพระสิริที่มีปัญหาเรื้อรังมานานกว่า 1 เดือนแล้วครับ ล่าสุดนะครับได้มีมติ 131 คนต่อ 30 คน ให้มูลนิธิย้ายออกจากพื้นที่นะครับ เพราะเกรงปัญหาเรื่องการติดเชื้อจากการอยู่อาศัยของผู้ป่วยที่ไม่มีระบบการป้องกันที่เป็นสัดส่วน นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองปรือนายมายชัยนิดนะครับบอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างมากถึงแม้ว่าจะมีความพยายามอธิบายถึงเรื่องโรคให้ชุมชนรับทราบแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังรู้สึกไม่สบายใจครับขณะที่กระแสสังคมเองก็ให้ความสนใจเรื่องนี้นะครับจึงได้จัดทำประชาคมขึ้นซึ่งเมื่อมีผลออกมาเช่นนี้ก็ต้องทำตามเสียงส่วนใหญ่แล้วครับโดยหลังจากนี้เทศบาลก็รับปากนะครับว่าจะจัดหาที่ดินแปลงใหม่ที่ห่างจากชุมชนให้ทางมูลนิธิย้ายไปจัดตั้งที่นั่นแทนนะครับโดยคาดว่าน่าจะใช้เวลาหาประมาณ 6-8 เดือนครับ